พีทเคนเธอว่าเธอจะกลับบ้านยังอ่ะ ยังไม่อยากกลับเลยยังอยากเล่นอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะ ไม่เชื่อลองดูพระอาทิตย์สิ นี่เริ่มเย็นแล้ว แล้วก็กินข้าวกลางวันไปแล้วด้วย แถมเรากินข้าวกลางวันเลทด้วยแหละ จริงด้วย ฉันก็ยังไม่อยากกลับบ้านเลย มันสนุกมากเลยอะวันนี้ แต่ฉันยังตื่นเต้นกับงานวันนั้น วันเต้นอยู่เลยอะอ่าฮะ ที่เขาต้องจับคู่อะฉันอยากรู้ว่าว่าจะคู่ได้กับใคร บางคนได้ผู้หญิงบางคนได้ผู้ชาย ฉันอยากจับคู่กับเธอเบอร์รี่ ฉันก็อยากจับคู่กับเธอทั้งสองคนเลยแหละ ฮิฮิ ใช่ ฉันก็อยากจับคู่กับพวกเธอสองคน เพราะพวกเราเริ่มสนิทกันแล้ว แต่ แต่ว่าฉันอยากจับคู่กับเบอร์รี่ที่สุดเหมือนกัน เพราะว่าพวกเราเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งนานแล้ว ใช่เลย ใช่เลย งั้นเดี๋ยวฉันไปส่งเธอกันนะ ฉันขออยู่กับเธอต่อก่อนได้ไหมอ่ะ พวกเคจะว่าเธอต้องกลับได้แล้วนะ มันเริ่มเย็นแล้ว ก็ได้ มา แต่ฉันรออยู่ตรงนี้นะ พวกเธอไปคุยกับแม่ พวกเธอเอาเองก็ได้ ยังไม่อยากไป มาแล้ว ก็ได้ ถามอะไรกันอยู่อ่ะ แม่ ตอนนี้เย็นแล้ว หนูอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ อ๋อ โอเคจ้า แม่ก็อยากกลับบ้านแล้ว แม่ขำจนคอแห้งแล้ว ใช่ หนูก็อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ แม่ โอ้โห เรียกว่าหนู เรียกว่าหนู นานๆทีก็ไปกลับบ้านกัน งั้น บายบายนะเพื่อนๆ บายบาย บายบายเบอร์รี่ บายบาย เอ้ย อย่า อย่าแย่งซีซีฉันสิ บายบายนะเบอร์รี่ บายบาย โชคดีนะพวกเธอ ฉันกลับบ้านก่อนนะ เอาโบกลับบ้านด้วย ใส่รองเท้า จิ๊บ แม่จ๋า กลับบ้านกัน ไป กลับบ้านกัน ชึบ ชึบ โอ้ มีรถคันนี้มาจากไหน นั่งแท็กซี่กลับบ้าน ใครจะเป็นคนขับแท็กซี่ ไม่มีคนขับแท็กซี่งั้นพวกเราขับเองก็ได้แหละ อืม ขับให้สนุกกันนะจ๊ะพวกเธอ โอเค บายบายเบอร์รี่ ชึบ ออกไปหน่อยพี่ บายบาย จ้า ชึบ โอ้ย ออกมาก่อนสิเพื่อน ใครขับรถเป็นบ้างอะ ฉันขับรถไม่เป็น โอเค ฉันขับให้ก็ได้ บายบายนะจ๊ะหนู วิว เอาล่ะทุกคนถ้าใครชอบซีรีส์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าใครมีอะไรอยากให้บอกพี่บอกพี่มาได้นะ แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยละเพราะว่ามีคนขอพี่มาพอเยอะอยู่นะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย